ขอให้ไม่ใช่ The Ripper นะครับผม พี่คิว ตีลูกไม่ค่อยโดนครับ The Ripper เนื่องจากน้องถุงเนาะ เนื่องจากเรามองไม่ค่อยเห็น น้องป๊อกแป๊กอยู่นั่นครับ น้องยังคงยืนอยู่ <laughs> เหมือนเดิม นอนครับฮันอยู่ข้างหน้า เดอะแมรี่ครับแมรี่แมรี่ แมรี่ครับแมรี่ ตื้อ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 อุ้ยโดนเลยพี่คิว เล่นง่ายไป ขอโทษครับ มีลูกไฟอยู่หน้าครับ เตรียมโดนดึง อันแน่ ไม่มาเราไปนะ ไม่มาเราไปนะ ไปขึ้นรถครับผมน้องไม่มา นั่นไงครับ ทางเดียวกันไปด้วยกันครับผม ประหยัดน้ำมัน ตื้อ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  วิ่งต่อครับวิ่งต่อ เหมือนมีฮันมาดักรอแฮะ ขอโทษครับพี่คิวพาฮันมา อุ้ยโดนลืมมองหลัง อันแน่แน่แน่ ตื้อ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  ไปสิครับผม ง้างนะง้างนะง้างนะ น้องไม่กล้ามาเร็วครับผม ตีครับผมไปแล้วพี่คิวไปแล้วไปครับผมวิ่งอีกรอบนึง อุ้ยน้องมาตีถอยหลังไปก่อนครับผม ขอบคุณครับน้องขวางให้ครับผมขอบคุณครับเก็บลูกคริกเก็ตด้วย น้องชอบดักหน้าครับผมงั้นไปที่อื่นเถอะ อุ้ยปล่อยหมามา อ่ะแงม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 โดนแล้วพี่คิว ไม่เป็นไรครับอยู่ไกลอยู่ อ่ะแงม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  3-4 ครั้งครับผม ครับหมดแล้วหมาหมดแล้ว กลับมารอบเดิมครับผม ตื้อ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  น้องอยู่ไหนครับน้องอยู่ไหนระวังน้องปล่อยหมาระวังลูกไฟด้วยพี่คิวโดนลูกไฟไป2 รอบแล้วไปครับไป โอ้ยน้องมาอย่างนี้เราก็ไปที่อื่นสิครับผม ยึกยักไป ตีครับตีหนีไป เก็บลูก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  ไปครับผมอย่างนี้ น้องมาครับน้องดักหน้า ตื้อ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  อุ้ย เปลี่ยนหรือยัง <laughs> ขอพี่คิวซื้อความเร็วหน่อย ขออนุญาตซื้อความเร็วอุ้ยหันอีกตัวแมรี่มา ขอซื้อความเร็วหน่อยครับผม น้องบอกพี่คิวคะขอดูย้อนหลังได้ไหมคุณแม่ให้นอนครับผมได้ครับ นอนพักผ่อนก่อนครับผมตามที่คุณแม่บอกเนาะ ดูย้อนหลังได้ครับผมพี่คิวไม่ได้ลบครับ เหลืออีกหนึ่งเครื่องครับตอนนี้ เอาน้องนักบินกองทัพบินไปแล้ว เราไม่ได้ช่วยเลยครับผมเราดูแลตัวเองก่อน พี่คิวเหลือลูกคริกเก็ตอยู่อีก2ลูกนะครับผม โอเคครับไปไปไป ไม่รู้ใครซ่อมนะครับแต่ที่แน่เราไปป่วนครับผม นี่ครับปอกแป๊กซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมซ่อมไป ช่วยกันครับช่วยกัน ตีครับผมอ่ะ อุ้ยติดขอโทษครับลูกบอลหายเลย ไปครับไปไปไป น้องปอกแป๊กหนีครับหนีหนี น้องปอกแป๊กหนีหนีหนี เขาไปตามปอกแป๊กไปแล้ว น้องนักโทษถูกน้องคาวบอยถูกจับครับผม เว้ยหันสองตัวไม่ไหวครับผม จะเอ๋จะเอ๋ทางนี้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  ชึบล็อกหลบ ล็อกหลบครับผม อุ้ยโดนซะงั้น <laughs> ต้องไปช่วยแล้วครับ ซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อม อุ้ยไม่โดน พี่คิวโดนตีไม่ได้นะครับผมโดนตีได้หนึ่งที น้องซื้อ กดดันฮันครับกดดันฮันก่อน ฮันรู้ว่าเรามีแฉลง ทางลับอยู่ตรงนี้ทาง งัดทางงัดงัดทางงัดน้องมีปืนไหม ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผม พี่คิวไม่มีตังค์ซื้อปืนด้วยสิ น้องนั่งกี่ครั้งแล้ววะน่าจะครั้งที่3ครับผม น้องคนเฝ้าสุสาน อุ้ยโดนเลยพี่คิว ต้องออกแล้วล่ะ โดนตีไม่ได้แล้วพี่คิวอะโดน ขอโทษครับพี่คิวพลาดโดนลูกไฟ